เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอย่างมากในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะครับคู่รักพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตัวท็อปหลังจากที่ได้มีคู่กรณีออกมาแฉนะครับว่าหลอกขายทองปลอมจนเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวและล่าสุดในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปิดคลังรถหรูของแม่ตั๊กกันนะครับบอกเลยว่าแต่ละคันนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าเดือดมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเทปรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยทางด้านของแม่ตั๊กแล้วก็สามีอย่างป๋าเบียร์นะครับก็ได้มาออกรายการพร้อมกับคู่กรณีนะครับโดยได้ออกมาพูดถึงปมดราม่าหลอกขายทองปลอมนะครับซึ่งหลังจากที่จบรายการไปนะครับก็ได้มีกระแสหลายอย่างตามมานะครับรวมไปถึงการพูดถึงความรวยของแม่ตั๊กที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย และทั้งนี้นะครับถ้าพูดถึงความรวยของแม่ตั๊กแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าหลายคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าแม่ตั๊กนั้นรวยมากขนาดไหนซึ่งรถแต่ละคันของแม่ตั๊กนะครับก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวซึ่งจะสังเกตเห็นได้นะครับจากคลิปแต่ละคลิปที่แม่ตั๊กนั้นได้ลงในช่อง TikTok แต่ว่าที่ทำเอากลายเป็นกระแสและก็ฮือฮากันอย่างมากนะครับก็คือรถหรูอย่าง แมคคาเรน เจ็ดสองศูนย์ เอส Spider นะครับซึ่งมีเพียงแค่ สี่สิบ คันบนโลกนี้เท่านั้นซึ่งแม่ตั๊กนะครับก็ได้ครอบครองเป็นเจ้าของคนที่สี่ของประเทศไทยซึ่งมีราคาสูงถึงคันละ สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ThainewsSocial สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThainewsSocial